สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตานคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
อย่าอย่าเพิ่งเชื่อใครอย่าอย่าเพิ่งท้อใจอย่าอย่าเพิ่งถอดใจโอ้ หากเกิดมีคำถามขึ้นในใจเริ่มสงสัยว่าทำไมคนบางคนทำชั่วได้ดี อาจจะหมดศรัทธาในความดีที่เคยเล่าเรียนหรือโลกเปลี่ยนไปต้องรับรู้สมัย ถ้าที่จริงไม่มีสิ่งใด ผันแปรไปจากที่เข้าใจ ขอให้เชื่อและอย่าศรัทธา ต้องเชื่อความดีด้วยใจเพราะความดีชนะทุกอย่าง ให้ทำต่อไป และสุดท้ายต้องได้ดี เพราะว่าความดียิ่งใหญ่เพราะความดีอยู่เหนือทุกสิ่ เมื่อเราใฝ่ดีจะหลุดพ้นจากทุกภัยพาน
ตอนที่ สิบแปด คู่อาสวะและอนุสัย
ขนมตุ้มเม้งหลากรสไหมขอรับ มีหลายสีอร่อยจี๊ดจ๊าด รับรองจะติดใจนะขอรับ
นี่รสสตรอเบอรี่อร่อยจริงๆนะคะ ไม่เชื่อเตยกินให้ดูเลย งอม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 งอร่อยจริงๆด้วย <laughs>
โธ่เตยเฮ้ยไม่ต้องลองกินให้เขาดูหรอก
ก็มันอร่อยจริงๆนี่นาพี่เตย ลองกินให้เขาดูเขาจะได้เชื่อไง จริงมานิ้งนอง
นี่ก็ลองกินไปห้าอันแล้วนะเตยแล้วจะมีขนมพอขายไหมเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรขอรับ เดี๋ยวตุ้มเม้งทำใหม่ก็ได้
อ้าว แล้วพี่หยกมณีไปไหนแล้วเนี่ย
เออ เออ นั่นน่ะสิ มาด้วยกันนี่นะ โอ้ยชักเป็นห่วงซะแล้ว ตอนนี้ในเมืองยิ่งมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วยอะเนาะ
งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ นิ้งหน่องไปตามหาพี่หยกมณีกัน
อ้าวอ้าว
หืม
หยกมณีไปทางโน้นเหรอ เต้ย ฝากขายขนมต้มเม้งด้วยนะ
หืม ฮะ
เต้ยเต้ย
ฮะ
รอต้มเม้งด้วย
เอ้ย ไงงั้นล่ะให้เต้ยขายขนมคนเดียวโอ้ยต้องสองถาดจะขายยังไงหมดเนี่ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ย โอ้โห โอ้ยวิ่งวนทำไมเนี่ย เอาเข้าไปอ่ะ โอ้ยเราวิ่งวนไปมาแถวนี้สองรอบแล้วนี่นา
สนุกดีเตยชอบวิ่งเล่น วิ่งแล้วแข็งแรงเตยชอบชอบ
โอ้ย แต่ตุ้มเม้งวิ่งจนเมื่อยพุงแล้วนะขอรับ
อ่ะโน่นไงพี่หยกมณี
อ๋อใช่จริงด้วย เราแอบย่องไปดูกันดีกว่า
อืมป่านนี้ท่านมโนสุดหล่อของหยกมณีจะเป็นยังไงบ้างเนาะไม่มีหยกมณีทำอาหารให้กินจะผอมซูบไปหรือเปล่านะเห็นรูปแล้วก็คิดถึงจังเลย มโนกับมณีชื่อคล้องจองกันจริงๆต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ๆเลยอะ
เฮ้ฮัลลารู้บ้างไหมนะไม้ปองอยู่นะท่านมโนมโน ก็เราสองสมดังบัวลอยแล้วมีไข่หวานจริงนะจ๊ะนะจ๊ะ
เฮ้วังกาน้องยกมันนี่จ้าไม้ปองพี่ยาจริงหรือจ้าหรือจ้าสมแน่นะคลายดังกลวยเชื่อมราดน้ำกะทิโอละชาละชาโฮละโฮ
เฮาละฮะ
สมดังขนมหวาน
สมดังขนมหวานเอ่ย เฮาละโลปะคอยท่านมันโนไม่โปปดเพชรเจอชนะชนะสมกันเช่นขนมต่อต้มแล้วโรยมะพร้าวเข้ากันนะกันนะ
เฮ้หัดชาเข้ากันคู่กันไม่แคล้วคลาดกันยกมันนี้มันนี้รอก่อนนะน้องมันนี่นะจ๊ะต้องสักวันละนะเราคงไม่เฉยเมยโฮละโฮ คู่กันแล้วงามเลย
จะให้รอไปถึงไหน
มโน มโน
ถึงยอมมีใจนะ
โอ้เย่
ฉันเหงาอยู่สองนานใหญ่น้องไม่มองน้องเลย ต้องทำอย่างไรเนาะ
มโน มโน
ถึงใจยอมเปิดเผย
โอ้เย่
เลิกทำตัวใช้ไปให้ยกมันนี้ต้องน้อยใจ
ท่านมโนเมื่อไหร่จะใจอ่อนสักทีละเจ้าคะ
เออไม่
ท่านมโนฮัลล่ามาสมกับน้องยาหยกมณีดังขนมที่เข้ากันเข้ากันเหมาะกันปานขนมต้มโรยมะพร้าวดังขนมถั่วแปบที่โรยน้ำตาลน่ากินน่ากินยามมองท่านมโนยามใดหยกมณียิ้มปริเหมือนขนมสาลี่สีสวยนวลนวลกลีบลำดวนขนมชั้นขนมผิง ขนมตาลขนมตุ๊บตับ ขนมตะโก้ยิ่งผิดยิ่งหลงแล้วท่านมโนรู้บ้างไหมอะหืม
เออมโนมโน
เฮาเลโลปะคอยท่านมันโไม่โปปดเพชรเชื่อชนะชนะสมกันเช่นขนมต่อต้มแล้วโรยมะพร้าวเข้ากันนะกันนะ
เฮ้หัดช้าเข้ากันคู่กันไม่แคล้วคลาดกันยกมันนี้มันนี้รอก่อนนะน้องมณีนะจ๊ะต้องสักวันละนะเราคงไม่เฉยเมยโฮละโฮ คู่กันแล้วงามเลย
จ้าเอ๋ทำอะไรอยู่คะพี่หยกมณี
กำลังดูรูปคนหล่ออยู่จ้า ว้ายมากันตอนไหนเนี่ยไม่ให้ซุ้มให้เสียง
อะอะอะรูปใครกันเนี่ยดูคุ้นๆนี่มันท่านมโนนี่นะเอ๊แต่ตุ้มเม้งว่าไม่ใช่หรอกมั้งท่านมโนไม่ได้หล่อขนาดนี้ซะหน่อย
ไหนพูดใหม่สิจะว่าท่านมโนไม่หล่ออย่างนั้นเหรอ บังอาจว่าท่านมโนสุดหล่อของข้าเหรอฮะ
เฮ้ย ตุ้มเม้งล้อเล่นอย่าทำอะไรตุ้มเม้งเลยนะหยกมณีนะ ยอมแล้วช่วยด้วยตุ้มเม้งผิดไปแล้ว ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
เจ้าตุ้มเม้ง
อ้าว วิ่งไล่จับกันอยู่เหรอคะแต่วิ่งด้วยคนสิ
นี่ตุ้มเม้ง หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้า
มโนเจ้าไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเห็นจามทั้งวันไปพบหมอหลวงให้ฉีดยาสักสามเข็มไหม
ไม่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 เป็นไรหรอกพะยะค่ะท่านเจ้าเมืองข้าพระองค์กลัวเข็มฉีดยานะมโนมโน
งั้นให้หมอหลวงฉีดเข็มเดียวก็ได้แต่เข็มเท่านี้
อย่า ไม่เอานะพะยะค่ะเข็มเท่านี้มีหวังตายพอดีมโนมโน เจ้า ไว้ใครบ่นถึงข้าเนี่ยข้าจามทั้งวันแล้วหยุดบ่นสักทีเถอะ เจ้า
หรือว่าเป็นแม่หยกมณีที่พูดถึงเจ้าอยู่เออข้าก็ว่าเหมาะสมกันดีนะคู่นี้มโนกับมณี
เจ้า ท่านเจ้าเมืองพูดถึงชื่อนี้ข้าพระองค์ยิ่งจามไม่หยุดเลย เชี่ยว เชี่ยว
ขนมตุ้มเม้งอร่อยๆมาแล้วครับมีหลายรสเลยเชิญมาซื้อได้นะครับขนมตุ้มเม้งอร่อยๆครับมีหลายรสเลยเชิญมาซื้อได้นะครับ
แม่แม่ข้าอยากกินขนมตุ้มเม้ง
เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนี่พอแล้วกลับบ้านกลับบ้านเลย
โฮ้ยก็มันอร่อยนี่แม่โอ้
อืม เอ๊ะตุ้มเม้งกับเตยหายไปนานจัง ว่าแต่ยืนขายคนเดียวเนี่ยชักกลัวๆเหมือนกันแฮะ ตอนนี้เมืองจิตตนครก็เปลี่ยนไปเยอะ ตั้งแต่สมุทัยสร้างสมุทัยศาสนา ห้องนิทรรศการไตรภูมิอีก แล้วยังมีคู่อาสวะด้วย
ฮ่า
นี่ เฮ้ยจะหนีไปไหน
พี่เต้ยเจอพี่หยกมณีแล้วค่ะ ฮ่า
ฮะเตยระวังรถ
ฮะฮะอ๋อ
ว้ายจะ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 แย่แล้ว
จะจะจะชนแล้ว
ว้าวเท่ๆแต่น้อยกว่าท่านมโนหน่อยนึงนะ
ขอบคุณนะคะเตยตกใจหมดเลย
เตยหายไปไหนมาพี่เป็นห่วงนะรู้ไหม
อ่าเตยขอโทษค่ะพี่เตย
หนูเตยเวลาข้ามถนนต้องระวังนะต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนเข้าใจไหม
เตยจะจำไว้ค่ะนะสตินะสัมปชัญญะ
เอาล่ะปลอดภัยก็ดีแล้ว งั้นพวกข้าไปก่อนนะ
โหมาเร็วไปเร็วจริงๆเลย
อืมเจ้าเด็กพวกนี้เดินเกะกะขวางทางซะจริงข้ายิ่งรีบไปเข้าเฝ้าท่านเจ้าเมืองอยู่
เร่เร่เร่ คนอะไรหน้าตาสวยแต่ชอบทำตัวเหมือนแม่มด
น้องเตยอย่านินทาคนอื่นสิ
ก็เตยสงสัยนี่คะพี่เตยว่าแม่มดคนนั้นเป็นใคร
อยากรู้ก็ไปถามท่านคู่บารมีดูสิน้องเตย
จริงด้วยค่ะงั้นไปกันเลย
อ้าววิ่งไปไหนอีกแล้วระวังรถนะเตย
เพิ่งนึกได้ข้ายังไม่ได้จัดการเจ้าเลยนะ ตุ้มเม้ง
โอ้โห
นี่ก็อยากมาว่าท่านมโนว่าไม่หล่อทำไมกัน
ตุ้มเม้งเหนื่อยแล้วอย่าแกล้งตุ้มเม้งอีกเลยนะ
มาให้จับซะดีๆนะตุ้มเม้ง
สวัสดีจ้าคุณนกน้อยคุณกระรอกเจอกันอีกแล้วนะ
ท่านคู่บารมีครับเต้ยมีเรื่องจะถามครับ
มีอะไรเหรอเต้ย
เต้ยอยากรู้ว่าคู่อาสวะอยู่ที่จิตตนครมานานหรือยังครับ
ความจริงคู่อาสวะไม่ใช่ชาวเมืองจิตตนครหรอกนะจ๊ะ
อ้าว
แต่เป็นคนต่างเมืองต่างถิ่นมาจากต่างเมืองที่ห่างไกลจ้ะ
โอ้แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่จิตตนครด้วยล่ะครับ
เพราะว่าคู่อาสวะต้องการสนิทสนมกับท่านเจ้าเมืองเพื่อทำให้เกิดภาวะสามอย่างขึ้นในใจท่านเจ้าเมืองนะสิจ๊ะ
ภาวะสามอย่างคืออะไรครับ
ภาวะสามอย่างคือ หนึ่ง สร้างกาม สอง สร้างภพ สาม สร้างอวิชชา
อย่างนี้นี่เอง แล้วคู่อาสวะมีเพื่อนมาด้วยไหมคะ
คู่อาสวะมีเพื่อนสนิทหลายคนจ้ะ แต่ที่ตามมาด้วยบ่อยๆก็คืออนุสัย
เอ๊ะ อนุสัยเป็นยังไงเหรอครับ
อนุสัยคือสิ่งที่นอนจมเป็นตะกอนอยู่ในจิตจ้ะ มีสามอย่างคือ ราคานุสัย สิ่งย้อมใจให้ติด ปฏิฆานุสัย สิ่งกระทบใจให้ไม่ชอบ อวิชชานุสัย ก็คือความไม่รู้ในทุกข์
อ๋อ ฟังแล้วดูไม่น่าคบทั้งสองคนเลยนะครับ คู่อาสวะและอนุสัยเนี่ย
ใช่จ้ะ เราทุกคนต่างก็พบเจอกับคู่อาสวะและอนุสัยกันทั้งนั้น ต้องหมั่นดูใจของตนเอง เพื่อไล่ทั้งสองไปให้พ้น เพราะอาสวะหรืออนุสัย เหมือนผู้ร้ายที่รู้ตัวว่าเป็นผู้ร้าย ไม่ต้องการให้ใครพบ ใครรู้จัก หรือจำได้ ถ้าใครจำได้ขึ้นมา อาสวะและอนุสัย ก็จะหลบหนีไป การดูให้เห็นให้รู้จักหน้าตาของอาสวะ จึงเป็นการบริหารจิตที่ถูกต้อง ทำให้จิตมีความสะอาดยิ่งขึ้นจ้ะ
เตยไม่อยากคบด้วยอยู่แล้วล่ะค่ะ อยู่กับพี่สาวคนสวยใจดีดีกว่า
แล้วคู่อาสวะกับสมุทัยเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
อาสวะกับอนุสัยเป็นกำลังของสมุทัยจ้ะ ทำงานให้สมุทัยแบบหลังฉาก วางแผนชักใยท่านเจ้าเมืองอยู่อย่างแนบเนียน โดยที่ท่านเจ้าเมืองไม่รู้ว่าถูกชักใย แต่เข้าใจว่ามีเพื่อนๆหลายคนห้อมล้อมช่วยเหลืออยู่ แล้วก็เพลิดเพลินสนุกสนานไปกับเพื่อนเหล่านั้นอย่างไม่อั้น ถึงบทรักก็รักไปข้างเดียว ถึงบทชังก็ชังไปทีเดียว บางทีถึงกับออกไปยึดมโนทวาร วจีทวาร กายทวารของเมือง เปิดรับเพื่อนที่ร้ายๆเข้ามา ซึ่งเพื่อนเหล่านี้ก็คือ โลโภโทโสโมโหนั่นเองจ้ะ
งั้นอนุสัยก็เป็นพวกเดียวกับโลโภโทโสโมโหนะสิครับ
ใช่จ้ะ เป็นต้นตระกูลของโลโภโทโสโมโหเลยล่ะ
อ๋อ น่ากลัวจังครับ
อนุสัยเหมือนตะกอนที่นอนอยู่ก้นตุ่ม เมื่อยังไม่มีอะไรมากวนให้ตะกอนก้นตุ่มคลุ้งขึ้นมา น้ำในตุ่มจะดูใส จิตที่ยังมีอาสวะอนุสัยก็เหมือนกัน เมื่อยังไม่มีอะไรมากวนอาสวะอนุสัยให้ฟุ้งขึ้น จิตก็เหมือนสะอาดบริสุทธิ์ แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะยังมีอาสวะอนุสัยเป็นตะกอนอยู่ เมื่อมีอารมณ์มากวนถึงจะฟุ้งขึ้นมาเต็มจิตไปหมด
ว้าเตยไม่อยากอยู่ใกล้ๆพวกนี้เลยละค่ะ ทำยังไงดีคะ
ก็ต้องหมั่นทำความดี แล้วก็ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้านะหนูเตย
ครับ เต้ยกับเตยจะจำไว้ครับ
งั้นพวกเราไปทำความดีกันดีกว่าพี่เต้ย
อืม
เตยไปให้อาหารกระรอกกับอาหารนกดีกว่า
จ้าเด็กๆ
อ้าว
<laughs>
วิ่งไปอีกแล้วโอ้ยรอพี่ด้วยเตย
เตยกับเต้ยได้รู้โทษของคู่อาสวะและอนุสัย ว่าควรจะหลีกหนีให้ไกล ในตอนต่อไปเตยกับเต้ยจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรอีก ติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อย ในตอนนี้เตยเจอกับคู่อาสวะอีกแล้ว เตยไม่ชอบเลย แม่มดใจร้าย
เกือบจะโดนรถม้าของคู่อัศวะชนแล้วไหมล่ะเตย ที่หลังต้องมองรถให้ดีๆก่อนข้ามถนนนะ
เฮ้ เตยขอโทษค่ะ ดีนะที่น้าสติน้าสัมปชัญญะมาช่วยเตยไว้ทันพอดี
เตยสงสัยไหมว่าท่านสติท่านสัมปชัญญะมีความสำคัญยังไงทำไมถึงมาช่วยเตยได้ทันเวลาแบบนี้ได้
เอ๊ะ ไม่รู้ค่ะ <laughs> สติสัมปชัญญะคืออะไรเหรอคะพี่เต้ย
สติสัมปชัญญะคือการระลึกรู้ตัวอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนคือไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกตัวอยู่เสมอไม่ปล่อยใจให้เหม่อลอยออกไปเหมือนตอนที่เตยข้ามถนนแล้วลืมมองว่ามีรถวิ่งผ่านมายังไงล่ะแบบนั้นแปลว่าไม่มีสติสัมปชัญญะนะเตย
อ๋อ ตอนนั้นเตยมัวแต่คิดว่าจะวิ่งไปหาพี่เต้ย เตยเลยลืมมองรถไปนะคะ
เห็นไหมว่าสติสัมปชัญญะสำคัญมากขนาดไหนถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะไปก็จะเผลอทำสิ่งไม่ดีต่างๆได้ง่ายแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับเราได้แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะก็จะรู้สึกตัวได้รวดเร็วเหมือนที่ท่านสติท่านสัมปชัญญะวิ่งมาช่วยเตยยังไงล่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เตยเข้าใจแล้วค่ะพี่เต้ย
ในตอนต่อไปเตยกับเตยจะได้เจอเรื่องราวอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไป ท่านมโนพาพวกเตยกับเต้ยไปเล่นเกมโชว์ด้วย โห น่าสนุกจังเลย แข่งกันตอบปัญหาอะไรนะ ต้องเกี่ยวกับคู่บารมีแน่ๆ โอ้โห เก่งๆกันทั้งนั้น แย่งกันตอบใหญ่เลย เตยกับเต้ยจะสู้ได้หรือเปล่า ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามกันนะครับ